กิน เค เอฟซี
อ่ะ หน้านี้คือหน้าที่สี่สี่สิบแปดหนูเปิดหน้าสี่สิบแปดกับสี่สิบเก้าไว้นะครับ
หนูไม่รู้มาสเตอร์
อ่ะ มาสเตอร์จะเขาเรียกว่าอะไรสอนสอน
โอ้เห็นแล้วปวดหัว
หนังสืออยู่ที่ตลาด
จ้า อ่ะ มาสเตอร์จะสอนโดยการตะลุยแบบฝึกหัดไปเลยดีกว่า มันจะเร็วขึ้นนะครับ อ่ะ หนูมาดูกัน เขาบอกว่าให้เรามาดูข้อมูลพื้นฐานของเว็บไซต์ หนูดูนะ อันนี้เป็นหน้าต่างเว็บไซต์หนูนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างเว็บไซต์หนู แต่มาสเตอร์จะมาสอนดูจุดว่า แต่ละจุดของเว็บไซต์เนี่ย ถ้าเราอ่านแล้วอ่ะ มันคืออะไรในแต่ละส่วนของเว็บไซต์นะครับ ในทุกๆเว็บมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าการออกแบบที่ค่อนข้างคล้ายกัน อย่างเช่น อะไรที่มันใหญ่ที่สุด อะไรที่มันดูใหญ่ที่สุดนะครับ อะไรที่มันดูใหญ่ใหญ่ที่สุด แล้วมันมีแบบเหมือนเป็นชื่อเรื่องอะไรเงี้ยครับ เขาเรียกว่าชื่อ หนูเขียนได้เลยนะ ชื่อหัวข้อ เว็บไซต์นะครับ ชื่อหัวข้อเว็บไซต์นะครับ อันนี้คืออะไรที่มันดูใหญ่ๆ ที่มันเป็นคอนเทนต์หรือเป็นที่แบบโฟกัสอะเป็นชื่อตัว เป็นชื่อแบบเหมือนเป็นเนื้อเรื่องอะครับ อันเนี้ยเขาเขาเลยใช้คำว่าชื่อหัวข้อเว็บไซต์นะครับ แต่ทีนี้ แต่ทีนี้ถ้าหนูเคยเรียนมาแล้วนะครับ อะไรที่มันมีคำว่า world wide web อย่างเนี้ยครับ อะไรที่มันมี world wide web อย่างเนี้ยครับ เราจะเรียกว่า เราจะเรียกว่าที่อยู่
แบ็คไซต์
แล้ว <laughs> เราจะเรียกว่าที่อยู่เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ เออเดี๋ยวงานเก่าเดี๋ยวมาสเตอร์ทยอยตรวจให้นะ เพราะว่าพอดีมาสเตอร์ต้องทำไอโครงการของวิทยาศาสตร์งานมาสเตอร์เลยเสียเวลาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคนที่ส่งงานมาแล้วก็คือไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมาสเตอร์จะให้ให้คะแนนปกติแล้วก็ไม่หักคะแนนนะครับ เพราะว่าถือว่ามาสเตอร์ late เองนะครับ ก็คือใครส่งงานย้อนหลังตอนเนี้ยก็คือแทบไม่หักคะแนนให้เลย เพราะว่าอะไรอ่ะ เราเราเพิ่งติดภารกิจมาอาทิตย์ที่แล้วครับ ประมาณนี้เนาะโอเค
คืออาทิตย์เขาส่งรูปอะไรมานี่
มาสเตอร์จะไม่รู้จนกว่ามาสเตอร์จะสอนเสร็จ <laughs> นั่นแหละ
<laughs>
อ่ะดูต่อมานะครับ ต่อมาตัวอ่ะวันที่หนึ่งพยสองห้าหกสามอันเนี้ยภาษาทางการเขาเรียกว่า วันที่เผยแพร่นะครับ วันที่เผยแพร่ วันที่เผยแพร่ก็คือเผยแพร่ข้อมูลให้เขารับรู้นู่นนี่นั่นนะครับ มันจะต้องมีวันที่กำกับด้วย ไม่เช่นนั้นปุ๊บมันจะเป็นเว็บไซต์เถื่อนนะครับ มันจะเป็นเว็บไซต์เถื่อนที่ไม่น่าเชื่อถือเลยนะครับ อ่ะ ต่อมา ประวัติวันลอยกระทง รวบรวมความรู้ที่มาเพลงนู่นนี่นั่นนางนพมาศตำนานท้าวศรีจุทะจุฬารัตน์อะไรเงี้ยครับ ไอ้ตรงเนี้ยครับเขาเรียกว่าอาหนูสังเกตนะ อะไรที่มาลงท้ายด้วยจุดสามจุด ปกติแล้วมันจะบอกว่าเป็นข้อมูลเลยทันที แต่พอมีจุดสามจุดปุ๊บ ปกติแล้วเราจะต้องเอาเมาส์หรือไอคอนเราไปคลิกจุดสามจุดเพื่อให้เห็นเนื้อหาอย่างอื่นเพิ่มเติม มันเลยเรียกตรงนี้ว่าตัวอย่างข้อมูลนะครับ ตัวอย่างข้อมูลนะครับ การสอบวิชานี้ในปลายภาคนะครับ เราจะสอบ เราจะสอบมาสเตอร์จะสอบนักเรียนทั้งหมดสามข้อนะครับสามข้อนะครับสาม สามข้อ หรือจริงๆอาจจะสอบอ่ะยี่สิบข้อก็ได้สามบทอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงแต่ว่าสอบสบายๆชิวๆนะครับ ให้เวลาทำหนึ่งอาทิตย์ ข้อสอบถามว่ายากไหมก็ อืม ให้หนูเดาให้หนูเดาเดานิสัยมาสเตอร์เองละกัน
ยากยากยาก
เขาเรียกว่าว่าเด็กไปดาวอังคารนะคะ ว่าเด็กไปดาวอังคารแต่ว่าคนที่ผ่านนี่ถือว่าเก่งมาก แต่มาสเตอร์รับรองว่าคะแนนที่มาสเตอร์ให้หนูไปอ่ะอ่ะเต็มสิบอ่ะหมายถึงว่าคะแนนทั้งหมดเลยนะรวมกับการสอบด้วยเต็มสิบอ่ะขั้นต่ำหนูจะได้ต่ำสุดได้ได้ต่ำสุดจริงๆอ่ะประมาณเจ็ดนะครับ ประมาณเจ็ดแต่ส่วนใหญ่ให้เกือบเต็มตลอดเลยนะครับ ให้เกือบเต็มตลอด แต่ว่าคนที่ได้เต็มจริงๆก็คือ คนที่ผ่านสอบได้ผ่านครึ่งเดียวมาสเตอร์ก็ให้ให้เต็มเลยนะโดยโดยปกติอะครับ ประมาณนี้เนาะเพราะว่าข้อสอบมาสเตอร์จะค่อนข้างวัดเด็กวัดเด็กวิทย์อะเออวัดเด็กวิทย์ก็คือใช้ข้อสอบค่อนข้างระดับประเทศเลยแหละ ก็คือออกข้อสอบแบบไม่ไม่ถามตรงๆอะนะครับ ไม่ถามตรงๆ เน้นวิเคราะห์เป็นหลักนะครับ อ่าดูข้อสองก่อน เขาบอกว่าให้ขีดให้ติ๊กถูกในข้อความที่ถูกต้อง ให้กากบาทในสิ่งที่เป็นผิด เขาบอกว่าหากไม่ต้องการให้คำว่าดอกไม้ปรากฏอยู่ในผลลัพธ์ ในการค้นหาให้กรอกคำว่าดอกไม้ลงในช่องวลีตรงตามนี้ถูกต้องไหม ไม่ถูกต้อง ทำไมไม่ถูกต้องหนูดูนะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องการให้คำว่าดอกไม้อะปรากฏอยู่ ถ้าหนูจำเรื่องเก่าได้ หนูต้องใช้เครื่องหมายลบ ถูกต้องไหมครับ มาเลยผิดนะครับ มันต้องเขียนเงี้ย ลบดอกไม้อย่างเงี้ยครับ ลบดอกไม้ มันถึงจะถูกต้องนะครับ อันที่สอง อันที่สอง วิธีการเข้าสู่หน้าต่างการค้นหาข้อมูลขั้นสูง หรือพิมพ์คำค้นหาลงบนโปรแกรมค้นหาและคลิกเรื่องตั้งค่า ตรงเนี้ยครับ ในบทเนี่ยจริงๆแล้วมาสเตอร์ต้องสอนหนูปฏิบัติ แต่ว่าด้วยโควิดด้วยแหละปัญหา แต่ว่าเอาเอาเป็นว่านักเรียนรับรู้ละกันนะครับ เขาบอกว่าในการค้นหาขั้นสูง อ่ะ การค้นหาขั้นสูงเนี่ย อ่ะ เราต้องป้อนโปรแกรมนู่นนี่นั่น และเลือกคำว่าตั้งค่า ตรงเนี้ยครับ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ อะไรจะค้นหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องไปที่โหมดตั้งค่าเสมอนะครับ เราจะตั้งค่าให้ตัวอักษรขนาดใหญ่ เราจะตั้งค่าให้ค้นหาภาพ เราต้องตั้งค่าให้ค้นหานู่นนี่นั่น ต้องไปที่ตั้งค่านะครับ ข้อสอบมันออก มันจะออกตามเขาเรียกว่าไงอ่ะ ออกตามชีวิตของพวกหนูแน่นอนนะครับ สมมติมาสเตอร์ถามเรื่อง Facebook มาสเตอร์ก็เชื่อว่าหนูหนูน่าจะรู้จัก Facebook เบื้องต้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะถามถึงว่า เอ๊ะ ไอคอนนี้เอาไว้ทำอะไรนะ อะไรเงี้ยครับ ส่งภาพหรอ หรือไว้แนบไฟล์อะไรเงี้ยครับ มันจะมีข้อสอบที่แบบว่าค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่เราเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่นักเรียนพบเห็น แต่อาจจะถามลึกนิดนึง แบบวัดกึ่นนะครับ วัดกึ่นว่าเราอะเล่น Facebook เป็น แต่ X แต่คำว่าเล่นเป็นเนี่ย มันจะมีสองความหมายก็คือเล่นเป็นกับใช้เป็นนะครับ อาจจะมี Facebook อะไรเงี้ย แต่ว่าในข้อสอบในแต่ว่าในที่นี้ก็คือเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า อะไรเดี๋ยวต้องมันต้องสำรวจก่อนว่าใครบ้างที่ไม่ใช้ Facebook อะไรเงี้ยมันจะลำบากนะครับมันจะลำบาก แต่อาจจะถามโปรแกรม ไลน์ ก็ได้โปรแกรม ไลน์ ว่าตรงเนี้ยเขาจะทำอะไร แต่มาสเตอร์เชื่อว่าทุกคนใช้ ไลน์ เป็น ทุกคนต้องใช้ ไลน์ เป็นแน่นอนนะครับ อ่ะข้อสามเราไม่สามารถระบุปีพศที่ต้องการค้นหาได้ ถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องครับ จริงๆแล้วมันจะมีวิธีการบังคับนะครับ มีวิธีการระบุนะครับ มันจะมีได้หลากหลาย อาจจะใช้เครื่องหมายอัญประกาศนี้ก็ได้ครับ ระบุปีพศไปเลย สอง ห้า หก สี่ อะไรเงี้ยครับ อาจจะระบุไปเลย ยังไงก็ต้องเจอให้ได้ อะไรเงี้ยครับ มันก็มีการระบุได้นะครับ ข้อที่สี่เราสามารถระบุประเภทเว็บไซต์ได้ไหม ได้มาสเตอร์เคยสอนหนูแล้วใช่ไหม มาสเตอร์เคยสอนหนูแล้วเนาะใช่ไหมที่แบบว่า ถ้าเราหา เอ ซี อ่ะก็แปลว่าการศึกษา แล้วหา โอ อาร์ แล้วหา โอ อาร์ ก็เป็นพวกองค์กร แล้วหา โอ จี เอ้ยแล้วหา จี โอ จี โอ เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่แบบคนไม่ค่อยเข้าหรอกค่ะ ปกติอ่ะมันเป็นของรัฐบาลนะคะ มันจะมีแต่พวกรัฐบาลที่จะเข้าไปเป็นหลักนะคะ แล้วก็รวมถึงพวก ดอท คอม ตัวเองจะค้นพบว่า อันนี้ออกข้อสอบ ตัวเองต้องตัวเองต้องจำให้ได้ ห้ามพลาดเลย จำไว้นะคะ .co คือไม่แสวงหากำไร
หลุดมาเจอหลุด
มาสเตอร์หลุดใช่ไหมหรือใครหลุด
ไม่ใช่หนูหลุด
เอาไม่เป็นไรจ้ะ อ่ะ .co คือ dot ที่ไม่แสวงหากำไร แต่ .com คือแสวงแสวงหากำไร
ไม่ได้หลุดไอ้จริงมันเตะ วะ
นะคะ c .com ก็คือแสวงกำไร แต่ .co ไม่แสวงหากำไรนะคะ ประมาณนี้ ข้อที่ห้าตัวเองอาจจะมองไม่ค่อยชัดมาสเตอร์ใช้เว็บสแกนไง ข้อที่ห้าเขาบอกว่าเราสามารถเลือกข้อมูลตามภูมิภาคต่างๆในประเทศไทย โดยคลิกเลือกภูมิภาค เออ ตรงนี้ค่ะลูก ถ้าหนูเป็นนักเรียน Google อ่ะ ถ้ามาสเตอร์ได้สอนจริงๆนะ สอนแบบอะไรปฏิบัติอ่ะ พูดได้เลยตรงเนี้ยไม่มีค่ะ ไม่เคยเห็น ไม่มีแน่นอน ปกติแล้วค่ะ มันจะค้นหาค้นหาสูงสุดอ่ะ ค้นหาขั้นสูงเนี่ย มันจะมีบางอย่าง แต่ค้นหาแบบตามภูมิภาคไปไปไม่ได้ เพราะว่าเราเป็น World Wide Web เราเป็น Google ทั่วโลกนะคะ เราไม่สามารถเจาะจงว่า ค้นหาภูมิภาคนี้ได้ ไม่เช่นนั้นนะข้อมูล
มาเจอแล้ว dot net
ฮะ
และ dot net อ่ะ
.net .net ก็เป็นแบบว่าเป็นเว็บที่เขาสร้างขึ้นมาเอง แต่ว่าถ้าว่าแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยออกข้อสอบ เขาจะชอบออกตัวย่อ ตัวย่อที่แบบนักเรียนจะชอบพลาดกัน และมีความเสี่ยงสูง มันจะมี dot อะไรอะ dot im หรือ dot อะไรเงี้ยครับ ที่เป็นของทหารนะครับ แต่ว่าไม่น่าออกข้อสอบหรอก <laughs> แต่ว่าบางสื่อหนังสือหนังสือหลายสำนักเนี่ยเขาก็ชอบเอาเรื่องอะไรของการเมืองมามีบทบาทนะครับ แล้วก็มันมีประเด็นอันนึงที่นักเรียนเคยได้ยิน น่าจะเคยได้ยินนะครับ ที่แบบว่ามาสเตอร์ก็ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากเอาเนื้อหาเรื่องนั้นมาสอนหรอกก็คืออะไรอะเรื่องลุงพลอะไรเงี้ยครับ อะไรอะบุคคลตัวอย่างวิชาสังคมนะน่าจะวิชาสังคมพลเมืองอะไรนี่แหละหนังสือปออะไรทุกอย่างเนี่ยแหละ อะไรอะเขาบอกว่าเป็นพลเมืองอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรครับแต่จริงๆแล้วหนังสือเรียนไม่ควรเอา ไม่ควรเอาบุคคลที่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ผ่านการจารึกอะอย่างเช่น รัชรัชกาลที่หนึ่งถึงสิบหรือบุคคลสำคัญพระยาตากสินมหาราชหรืออะไรเงี้ยครับที่มันมีการบันทึกจากพงศาวดารอะไรเป็นกิจจลักษณะหรือมีการยอมรับจริงๆหน่วยงานยอมรับจริงๆอ่ะเอออย่างนั้นอ่ะเออมันน่ามันน่าเอามาเรียนรู้นะครับแต่ว่าการเอาบุคคลคนหนึ่งมายกย่องโดยที่แบบไม่มีมูลฐานเหตุที่สมควรเงี้ยครับมันจะทำให้วิจารณ์เป็นแบบสองแง่สองงามอาจจะวิจารณ์ดีก็ดีไปวิจารณ์ไม่ดีก็วิจารณ์ไม่ดีไปแต่ ไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าผิดเพราะว่าคำว่าวิจารณ์นั้นก็คือเป็นวิจารณ์ที่ถ่องแท้สามารถวิจารณ์ได้สองรูปแบบเช่นสมมติหนูเอาสมมติครูครูเอารูปคนนี้มาแต่ตัวเองบอกว่าหนูไม่ชอบคนนี้หนูก็วิจารณ์ในสิ่งที่ไม่ดีหนูชอบคนนี้หนูก็วิจารณ์ในสิ่งที่เขาดีอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องยอมรับความหลากหลายด้วย เนาะประมาณเนี้ยครับก็คือมันเป็นการค้นหาข้อมูลที่มันค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็หนังสือเรียนหลายๆอย่างหนังสือเรียนค่อนข้างจะเอาข้อมูลที่แบบ ยังไม่ค่อยตกผลึกอะมาใช้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นของสสวท ที่ไม่ใช่มันเป็นเครือของการศึกษาแล้วแหละเป็นวิชาสังคมพลเมืองแน่นอนจำได้ นะครับ มาดูด้านนี้ดีกว่ามาสเตอร์จะพยายามให้เสร็จภายในสี่สิบนาที จะพยายามอ่ะต่อมา พิจารณาข้อมูลแล้วก็ดูดูในตารางนี้แล้วก็ใส่ข้อมูลในตารางนี้นะครับ มุนินโอ้โหชื่อแบบสุดยอดจริง เอ่อให้เป็นเด็กหญิงละกันเด็กหญิงมุนินต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำ เป็นรูปเป็นไฟล์รูปแบบ พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ เป็นไฟล์เอกสารที่แก้ไขไม่ได้นะคะ เอกสาร แก้ไม่ได้ นะจ๊ะ อ่าเอกสารที่
นะจ๊ะ
อย่าอย่าเอาคำพูดของมาสเตอร์ไปเปรียบเทียบกับใครนะมาสเตอร์ขอไว้ก่อน <laughs> อ่ะโดยต้องการค้นหาจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอ่า
หนูเป็นเด็กเล
เว็บไซต์การศึกษาเว็บไซต์การศึกษา dot dot อะไร dot ac อ่ะและมีการเผยแพร่ข้อมูลในห้าปีดีมากข้อมูลที่ดีต้องไม่ห่างจากปัจจุปัจจุบันเราห้าปีจำให้แม่นนะออกข้อสอบทุกสำนักเลยนะครับออกข้อสอบทุกสำนักเลย แต่ไม่แต่ไม่ปรากแต่ไม่ค่อยปรากฏในหนังสือนะครับแต่ว่าต้องบอกไม่เช่นนั้นอาจจะเจอข้อสอบที่ค่อนข้างโหดร้ายอ่ะ ค้นหาหน้าเว็บที่มีทุกคำเหล่านี้ อ่ะทุกคำเหล่านี้ก็คือต้องการค้นหาอะไรหนูหนูต้องการค้นหาเรื่องอะไรคะในเรื่องนี้หนูรู้อยู่แล้วค่ะวัฏ จักร วัฏจักรน้ำก็คือฝนถูกต้องไหม ก็คือฝนนั่นเองนะครับคำหรือวลีที่ตรงตามนี้ ไม่มี ไม่มีเพราะอะไร เพราะมันไม่ยังเพราะมันยังไม่เจอเครื่องหมายเนี่ยค่ะเขาเรียกเครื่องหมายเหมือนประมาณอัญประกาศก็คือวลีดีๆอะค่ะ มันยังไม่เจอวลีเลยค่ะ ก็เลย ขีดด้านไปเลย ขีดลบอะค่ะคำใดๆเหล่านั้นไม่มีค่ะ ขีดลบ ไม่มีคำเหล่านี้ ไม่ไม่รู้อะไรค่ะ ขีดลบไปเลยค่ะจำนวนดูนะคะมาสเตอร์บอกแล้วว่าปีไหน ตัวเองตัวเองทำอยู่ในปีสองห้าหกสี่นับย้อนหลังห้าปีหกสี่หกสามหกสองหกหนึ่งหกศูนย์แบบนี้นะจ๊ะ ภาษา
ยะ
ภาษาอะไร เขาไม่ระบุใช่ไหมภาษาอะไรก็ได้ anything language นะคะ
เอเลี่ยน
anything language เป็นสำ
เอเลียนแลงเวจ
เป็นสำเนียงมาสเตอร์เองค่ะ <laughs> แต่มาสเตอร์เป็นคนไม่เก่งอังกฤษแบบอังกฤษแบบไม่เก่งอังกฤษแบบพื้นๆน่ะ แต่แต่แบบแต่ถ้าเป็นอังกฤษคอมเออจะค่อนข้างคล่องหรืออังกฤษหรือคอมหรือแบบ
หนูไม่เก่งเหมือนกันมาเตอร์
หรือแบบอังกฤษแบบเกมอะไรเงี้ยเออเราจะผ่านเราจะคุ้นมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะภูมิภาค
อย่างเช่น
แต่ถ้าอังกฤษแบบของ teacher โนราเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> จ้าไม่เป็นไร ภูมิภาคอะไรก็ได้นะครับ เราไม่บังคับ
ขีดขีด
เพราะเว็บเว็บไม่ได้บังคับเนาะ ต่อมาเว็บไซต์หรือโดเมนมาสเตอร์มีอันนึงถูกต้องไหมเนี่ยค่ะ .ac .ac
มิลาน
.ac อ่ะสมมติมุนินมุนินเป็นคนไทย มุนินเป็นคนไทยก็ตัวเอง ถ้ามุนินเป็นคนไทยเราก็จะตามด้วยสองสองคำข้างหน้า ของประเทศก็คือ .th นะคะ .th th ก็คือประเทศไทย w w w นู่นนู่นนู่น ac th อย่างเงี้ยค่ะลูก มันจะเขียนแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ชื่อไฟล์ ประเภทไฟล์ ประเภทไฟล์มาสเตอร์บอกแล้วระบุใช่ไหมว่าเป็นประเภทอะไร
เอฟพี
.pdf นะคะ ตามที่มันขึ้นเลย pdf แค่นี้ แค่นี้ อยากไปหน้าอื่นแล้วเพื่อเวลาได้ไหม <laughs> ไปหน้าอื่นแล้วนะ น่าจะน่าจะทัน
ไม่ ไม่
น่าจะทันแหละ
ครูครับข้อสุดท้ายยังไม่เห็นครูเขียนเลยอ่ะประเภทไฟล์
หนูเขียนไปเลย .pdf จุด pdf ไปเลย จุด pdf จุด pdf จุด pdf เดี๋ยวมาสเตอร์
เริ่ม เร็วจะเปลี่ยนเร็วเลยมันจะเร็วเลยตั้งสุดท้ายแล้ว
โอเค อ่ะ อะไรเต็มอีกอีกหน้าหนึ่งนะมาสเตอร์ขอขยายหนึ่งหน้านะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บเดียวแหละ อ่ะ ข้อที่สองมาสเตอร์จะไปแบบไวที่สุดเลยนะ ป้าจ่ายต้องการค้นหาสถานที่ท่องเที่ยว อ่ะ ต้องใจค้นหาที่สถานที่ท่องเที่ยว ค้นหาสถานที่ท่องเที่ยว แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่ทะเลและน้ำตก
มาสเตอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าจอใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ตัวเองตัวเองไม่เห็นใช่ไหม
ผมผมยังเห็นเป็นหน้าที่เอ่อสี่สิบแปดกับสี่สิบเก้าอยู่ครับ
อ๋อโอเคอาจจะไม่ทันหรือไม่หนูอาจจะลองเข้าใหม่ก็ได้ลองดูนะลูกอาจจะเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
โอเคมาแล้ว
จ้ะอ่ะเขาบอกว่า ป้าใจเนี่ยต้องการค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าจะไม่ขอเป็นน้ำตกทะเลโดยค้นหาจากข้อมูลหน่วยงานของรัฐบาล แหม่รัฐอีกแล้วเบื่อจริง รัฐอะไรรัฐคืออะไร .go น้ำตกทะเลไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องมีเครื่องหมาย ลบแน่นอนถูกต้องไหมครับโดยเผยแพร่ข้อมูลภายในระยะเวลาไม่เกินสองปีอ่ะทุกคำที่ค้นหาก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวตัวเองเขียนเลยนะคะเราจะได้เราจะไปไวด้วยกัน สถานที่ ท่องเที่ยว ในประ
มาสเตอร์ยังไม่เขียน
ในมาสเตอร์กำลังเขียนค่ะลูกเดี๋ยวมันจะขึ้นของหนูเอง
มันยังไม่เห็นปรากฏเลยครับ
สถาน จ้ะ สถานที่ ทุกคำเหล่านี้ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะวลีไม่มีคำใดๆไม่มีไม่มีคำเหล่านี้ภาษา เดี๋ยวก่อน คำ คำใดๆเหล่านี้ไม่มีไม่มีคำเหล่านั้นไม่มีคำเหล่านั้นเขาบอกไม่ใช่ โน้ตตัวเองตรงนี้ต้องเอามาเติมเลยนะคะไม่มีคำเหล่านั้นเว็บเขาเว็บไซต์นั้นต้องไม่มีคำเหล่านั้นก็คือทะเล และน้ำตก นะคะอันนี้คือวิธีการเติมแบบของเขาซึ่งมาสเตอร์ก็แบบ งงๆนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็คือวิธีการตอบนะคะ ภาษาอะไรก็ได้นะคะ
ทะเลและน้ำตก
ใช่ค่ะ มาสเตอร์นึกถึงเพลงอะไรอ่ะ Sea and Sand หรือ Sand and Sea สักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นเพลงของผู้หญิงที่ร้องร้องเพราะๆมากเลยอ่ะ
เอ็มเล็ก
ร้องเพราะๆมาก
ไม่เคยฟังอะนะเตอ
เดี๋ยวตัวเองลองไปหาหลังหลังเรียนหลังเรียนเสร็จเพลง
ซีเอ็นแซดเอ็นซี
ใช่เสียงมันมาสเตอร์อะค่ะประมาณนั้นนะ <laughs> สองปีนะคะสอง อ่ะปีที่เราอยู่สองห้าหกสี่ นะคะ สองห้าหกสี่ ลดลงสองปีหกสี่แล้วก็เหลือสองห้าหก ห้านะคะภูมิภาคใดก็ได้ ภูมิภาคใดก็ได้ค่ะว่า
เซอร์
เกิดไป
ว่า
เสียงมาสเตอร์มันตัดอะหลายรอบแล้ว
จริงอ่ะขนาดมาสเตอร์ใช้ high speed เน็ตแล้วนะ
มาสเตอร์พูดพูดอยู่แล้วเสียงมันก็ตัดอะแล้ว
ผมว่าเข้ามาใหม่ไม่สิ
เหรอ
ผมเพิ่งออกแล้วเข้าใหม่เพราะว่ามันไม่ภาพมันไม่มาที่มาเซอร์เขียนไม่มามาเซอร์รอผมด้วย
จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วมาสเตอร์ก็จะให้ย้อนหลังแน่นอน <laughs> ชื่อโดเมน
ไซต์หรือโดเมน
.go th นะจ๊ะ
โอ ดอท ที เอช แล้วดอท
รูปแบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้
เพราะว่าไอเนื้อหาการท่องเที่ยวมันเป็นแบบไหนก็ได้แบบแบบสมมติเป็นโบชัวโบชัวมีทั้งรูปภาพมีทั้งแบบไฟล์เอกสาร พี ดี เอฟ อะไรเงี้ยค่ะ แต่อะไรที่เป็นการค้นหาข้อมูลที่ไม่ต้องการให้เนื้อหาเคลื่อนที่อ่ะ มันจะต้องทำเป็น พี ดี เอฟ เป็นหลัก
อ๋อเหรอ
จ้า
เออ
ลองซะลองซะนึกว่าโดนอะไรเหยียบ
กลับบ้าน
อ่ะ ตรงนี้เสร็จยัง เดี๋ยวไปอีกหน้าหนึ่งเลย อุ๊ย เกินเวลาแล้วนิดนึงนะ
ขอเพิ่งครับอย่าเพิ่งยังเขียนไม่เสร็จ
เดี๋ยวจะเอาแค่นี้ เอาแค่นี้พอไหมสามหน้าพอ
แค่นี้ได้กี่คะแนนนะมาเตอร์
ก็สิบคะแนนเหมือนกัน อีกหน้าหนึ่งเตรียมไว้ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะ
โอเคงั้นเอาแค่นี้
อีกหน้าหนึ่งไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยหนึ่งสอง สามสี่
แค่นี้พอเถอะมาสเตอร์
โอ้
ใช่ครับใช่เลยครับอย่า
ห้าหก
อย่าเพิ่งเปลี่ยนกระล่องใกล้แล้วอีกแค่ข้อเดียว
โอเค
มาสเตอร์มาสเตอร์แล้วหน้าสี่สิบเก้าข้อสุดท้ายคืออะไรนะ
หน้าสี่สิบเก้าข้อสุดท้ายเหรอ
เมื่อกี้ดูไม่ทันไปจับแมวมา
หน้าสี่สิบเก้าข้อสุดท้าย
ประเภทไฟหน้าสี่สิบเก้าอ่ะ
จุด จุด พี ดี เอฟ
เสร็จแล้ว
จุด พี ดี เอฟ จุด พี ดี เอฟ พีดี
โอเค
เอฟ ตัวเองใครเสร็จแล้วตัวเองก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวนี้มาสเตอร์จะปล่อย
ใส่หัวไปไกล
ไม่ปล่อยไปพักผ่อนอัธยาศัย อาทิตย์หน้าเรามาเราจะมาเจอกันประมาณหกหน้า
ฮะ
นะจ๊ะ หกหน้าสั้นๆ
หกหน้าว้าวมาสเตอร์
หกหน้าสั้นๆ
ใจ ใจมันไม่ฟัง
โอเคใครใครเสร็จแล้ว
หัวใจฉัน ยังเกเร
อาเทน เงียบเลย อ่ะใครเสร็จแล้วตัวเองออกไปพักผ่อนได้เลยนะคะไม่เป็นไรนะครับ นะครับใครเสร็จแล้ว
เตอร์มีการต่อมาสเตอร์
ระวัง
ใครเสร็จแล้วสามารถส่งงานได้เลยนะ
ไม่ได้พาต่อมาสเตอร์
เสร็จแล้วส่งเสร็จแล้วสามารถส่งงานได้เลยนะครับ
อะไรครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวมาจะตรวจงานย้อนหลังให้นะ เดี๋ยวมาสเตอร์เอารูปภาพนี้ไปให้เลยนะครับเดี๋ยวขอบันทึกแชทก่อนโอ้โหแต่ละคนส่ง หน้าแมว สติกเกอร์แต่ละอย่าง <laughs> น่ารักดี เด็ก
มาสเตอร์ ดูพรหับดิ
มันมีคลิปหนึ่งที่เป็นรูปไก่กับรูปหมูแล้วมันคือข้างบนว่าพรทับเนี่ยแหละ
เรียนรู้ไวนะคะ <laughs> ไอไอคนเนี้ยรู้สึก
ส่งภาพนี้บอกมา
ไอภาพหลังภาพหลังๆเนี่ยเป็นผู้ชายที่กินแตงโมกิน โน่นนี่นั่นมาสเตอร์เคยดูของดูเขาแบบอะไรนะผมไม่ผมจะไม่ขอเงินพ่อแม่ผมจะไม่ขอเงินพ่อแม่อะไรเปล่าจำไม่ผิดนะ
เต้ไง พี่เต้ไง
โตขึ้นสนิม
เออน่ารักดี
พี่เต้ไงมาสเตอร์
แต่ผู้หญิงอ้วนๆนี่คืออะไร
มันจักเหรอ
มีโตขึ้นสนิม
มาสเตอร์ไม่เข้าใจ ผู้หญิงอ้วนๆไม่ค่อยเข้าใจ
สวัสดีครับผมเตเอ็กซ์ไฟเออร์วันนี้เราจะเอาแตงโมมา วี เอส กับรถบรรทุกจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
รถบรรทุก
จ้ะ
กลับบ้าน
อ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์จะปิดห้องเลยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาสเตอร์จะเอา
มึงเป็นเหี้ย
powerpoint ไปแปะให้นะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาสเตอร์จะให้หนูพักผ่อนบ้างแล้วก็เป็นอาทิตย์แห่งการปล่อยนะครับแห่งที่แห่งการปล่อยแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องการพิจารณาเนื้อหา
ต้นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งออกนะ
นะครับ ฮะ
เออ
ว่า
ปาร์ตี้ อ่ะ